สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลาทัมมาพอดีแม่จงจิตส่งงานมาซ่อมกับพี่ปลานะ ทีนี้พี่ปลาก็ไม่คิดค่าซ่อมลูกค้า อันนี้พลอยหลุดพี่ปลาก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างอะเนาะ เหมือนได้ใหม่เลยเนาะพี่ปลาไม่คิดค่าบริการนะพี่ปลาทำให้ลูกค้าฟรี แล้วก็ลูกค้าก็แค่อุดหนุนพี่ปลาแค่นั้นแหละ พี่ปลา แม่จงจิตอุดหนุนต่างหูไป3คู่นะตก 1,350 บาทเนาะแล้วก็อันนี้ก็ ตัวนี้หลุดแล้วพี่ปาก็ซ่อมให้แล้วก็ล้างทำความสะอาดสวยงาม ส่วนชิ้นนี้พลอยหลุดไปเม็ดหนึ่งพี่ปาก็ซ่อมให้ฟรีนะอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยรุ่นนี้เป็นงานเงินนะ แต่พี่ปาลืมถ่ายก่อนที่ว่าจะซ่อมนะขี้เละขี้เหร่นะ <laughs> พอซ่อมเสร็จแบบเหมือนได้ใหม่เนาะซ่อมเสร็จเหมือนได้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวนี้พี่ปาก็ซ่อมให้ลูกค้าฟรีก็ติดพลอยไปเม็ดหนึ่ง แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็อัดกาวเพิ่มไปนิดหนึ่งนะคะลูกค้าก็ส่งมานะคะ แล้วก็ต่างหูนี้ลูกค้าประมาณว่าเขาไม่ คืออ้าไปนิดนึงแล้วก็หลุดใช่ไหมลูกค้าเขาไม่ซ่อมเองไงก็ส่งมาให้พี่ปาซ่อมให้ ก็พี่ปาก็ติด ที่จริงคู่นี้แม่จงจิตจะเปลี่ยนเป็นคู่450พี่ปาบอกอันนี้เม็ดใหญ่กว่าอย่าเปลี่ยนเลยค่ะคือเรารักษาผลประโยชน์ของลูกค้า ให้ได้มากที่สุดแล้วก็บอกอุดหนุนตัวต่างหูไปแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็พี่ปาก็แค่ เอาตัวเนี้ยเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีสร้อย2เส้นแล้วก็ ลูกค้าอยากได้งานตะขอแบบนี้พี่ปาก็คิดแค่ค่าห่วงไป100 บาท2เส้นก็200คิดแต่ค่าห่วงแต่ร้อยลูกค้าฟรีอันนี้เป็นงานของพี่ปลานะพี่ปลาทำให้ฟรีแต่ถ้าลูกค้าเป็นงานที่อื่นซื้อจากที่อื่นอะไรเงี้ยพี่ปลาก็จะ คิดค่าใช้จ่ายต่อเส้นละ350นะ รวมตะขอต่อเส้น350รวมตะขอแต่ถ้าเป็นงานของพี่ปลาเองอ่ะพี่ปลาไม่คิดค่าใช้จ่ายเรื่องการบริการเรื่องการร้อยแต่ว่าจะคิดค่าไหลนิดนึงนะคะตรงนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะคะแล้วก็จะมีงานหยกนี้ลูกค้าทำหักทีนี้พี่ปลาต้องส่งไปเชื่อมจะดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วตรงนี้เดี๋ยวจะคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง ว่า มันพอเชื่อมเสร็จมันต้องชุบขาวใช่ไหมชุบขาวมันจะทำให้หนาขึ้นแข็งแรงขึ้นลูกค้ายอมจ่ายเท่านี้เท่านี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยกับลูกค้านะคะโอเคยังไงพี่ปลาก็ขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่คิดถึงพี่ปลาแล้วก็อุดหนุนพี่ปลาตลอด นะคะงานพี่ปลาก็ซ่อมไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะมันเป็นการบริการเนาะ ถ้าเราซื้องานกับคนที่เขาซ่อมเป็นมันก็สบายใจนะส่งมาถึงซ่อมแค่วันสองวันลูกค้าก็ได้รับงานแล้วแต่ถ้า เราซ่อมไม่เป็นอ่ะผู้ขายซ่อมไม่เป็นอ่ะมันก็ต้องส่งช่างต่อแต่งานของพี่ปลาบางตัวต้องส่งช่างต่อแต่ว่าบางตัวพี่ปลาซ่อมให้ได้หมดนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นความชอบเฉพาะตัวอีกเหมือนกันว่าเรา เราชอบแล้วเราสามารถที่จะ ซ่อมให้ลูกค้าได้ แล้วก็ทำความสะอาดอะไรให้ลูกค้า แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้า โดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมจ่ายแต่ค่าอะไหล่แต่ว่าอันนี้งานบางตัวเหมือนพลอยหลุดไปเม็ดลูกค้าพลอยหายอะไรเงี้ยพี่ปาก็หยวนหยวนให้เพราะพลอยของพี่ปามีเยอะนะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ